Hello everyone!
Hello everyone! Today
Today I am going to be reading in Thai.
we're reading
Stop copying me. And she will be reading in English.
a reading in Thai.
Okay, let's get started.
พูดเป็นภาษาไทยหน่อย เพราะว่าไม่เข้าใจ วันนี้เราจะมาทำอะไรจ๊ะ
โอ วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือกันนะคะ หนูจะพูดเป็นภาษาไทยแล้วก็คนนี้น้องของหนูจะพูดเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ ซินเดียเก็บอาการไม่อยู่ ดิ้นตลอด Okay, start. Start reading. Start reading.
โอเค จิมมี่มีสัตว์เลี้ยงเป็นกบ
Jimmy has a pet frog.
มันชอบกระโดดและกินแมลงวัน
It loves hopping and eating flies.
มันอาศัยอยู่ในน้ำ
It lives in water.
เอ่อสัตว์เลี้ยงของโจอี้ชื่อ โอ้ยไม่ใช่ สัตว์เลี้ยงของจิมมี่ชื่อว่าโจอี้
This frog's name is Joey.
ป๊อปปี้มีสัตว์เลี้ยงเป็นหมู
Poppy has a pet pig.
มันชอบกินผักและผลไม้
It loves eating vegetables and fruit.
มันอาศัยอยู่ในฟาร์มของป๊อปปี้
It lives in Poppy's farm.
ป๊อปปี้ชอบอ่านหนังสือกับหมูของเธอ
Poppy loves reading books with his, with her pig.
อืม
Pet pig.
แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Bye. สวัสดีค่ะ.